เบื่อบ่ ข่อยเบื่อ มีหยังใหม่ๆให้เล่นบ่วะ โหมดอันใดใหม่ๆ คืออะไรอ่ะ คาที อะไรวะ โหมดอ่านออกแต่โหมด เออ มันคือโหมดหยังวะลองมันก็ดู ข่อยบ่เคยเข้า คะเคเคเท เคล ทีวี คาเทเวโมด คาเทเวโมเด เคล เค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  กูอ่านบ่ออกนะสู เฮ้ยมันเล่นยังไง มันเล่นโอ้ยังก็มนติวติวนะทีมที่สมาชิกทีมทุกคนถึงเส้นชัย เส้นชัยอยู่ไส เฮ็ดจังได แล้วทีมข่อยคนใด เฮ้ ฮะ ต้องทำยังไง คือมาคือเฮ็ดจังไดนี่ อ๋อเรียนมานำเขาก่อนละกัน อ๋อจวงงึบ อ๋อจวงงึบเฮ้ยอ๋อจวงอ้าตัวเออทำไม ไว้โพดไว้โพด มึงดันไว้ยังเออ เอาลงไปมึงดันไว้ยังก่อน สัว ไปบ่เป็นแล้วสัว เอาบักนี่ตายเหรอ วางสั้น มันมีคนตันทางไหม ไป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 โอ้ยกดเรียนเออกูต้องตายกี่กี่ครั้งกี่รอบกี่หน ไหมไหมเขาต้องใจเย็นๆเออ เขาต้องใจเย็นๆเออ ฮึบเออ สัว สัว ว้า หากด ทำไมมันยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะ เอาค่ะเอา ฮึบ ฮึบเออ เอ้ย เออ เออ โอ้ยสูง เว้ย เพื่อน กูย่านเพื่อน กูย่านกูตกตานี่แหละเพื่อน เพื่อน มาหากู มา เพื่อน ความสำเร็จกำลังสิมาหอดเฮาละเพื่อน สู Oh my god ถ้ากูกดผิด กูออกทันทีนะ ต้องไปสั่งนั่นตัว ไม่
Two thousand years later.
เออเย็ดแล้วต้องไปไหนต่อ ไปใช้ตัวนี่มูเจ้าว่าข่อยต้องไปใช้ตัว มันต้องแลมาหันอย่างเดียวติอืมพี่น้อง What? คือต้องทำยังไงเนี่ย มึงก็ไปกูไปเกิดญี่ปุ่นวะ
Two thousand years later.
สิบสามรอบวันติเออกูเศร้าละสูกูพ่อละละกูเบิดคำสิเฮ็ดแล้วออกหนีหนีออกออกซื้อออกออกออกคำเตือนคุณออกตัวคุณจะออกจากแมตช์ไปเลย คุณตายแล้วคุณจะได้รางวัลใดๆทั้งโกเลยดังว่าแม่มเนาะสูสูกูซูนกูซูนหนีกูเศร้ากูมาเล่นด้านนี้อีกแล้วหนีไปใช้กับไปแล้ววู้เศร้าเศร้าเศร้ากูจะรับส้มรับเบิกบ๊ายบาย